พูดถึงในประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ถ้าให้เราสี่คนเนี่ย มาเกิดในยุคนี้นะ กูซวยแน่ กูไปไม่รอดแน่ ไม่รอดจริงๆ เพราะมันเก่งเยอะ เดี๋ยวนี้ศิลปินเยอะมาก เด็กมันเก่งมาก เพราะใครก็เพราะพวกเราเนี่ย นะคุณบุญใจ พวกเราเนี่ยเป็นคนสร้าง ร่วมกันในการสร้างให้วงการศิลปะมันคึกคืนมัน คึกคักมัน ทำให้พ่อแม่อยากส่งลูกไปเรียนวาดรูป ถ้าเรามองไปในยุคสมัยเก่าอยากจะบอกให้พี่น้องลูกหลานเราได้ยินว่าสมัยก่อนนั้น ทำไมจึงสร้างวงการศิลปะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้อย่างทุกวันนี้เพราะ ศิลปินนั้นมีอัตลักษณ์ของตัวเองทุกคนในรุ่นเก่า ถ้าเราไปเห็น เพียงคานเขาก็จะมีอัตลักษณ์ของเขานั่นก็คือการใส่ชุด สีเทาสะพายย่าม แล้วก็เดินต๊อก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 มีอัตลักษณ์ของตัวเองเดินไปเอาเงินแจก ขายรูปได้เงินแจกเอ้ยผมรวยผมรวยวันนี้แจกเงินแจกเงินแจกเงิน อัตลักษณ์ของจางแซ่ตั้ง จางแซ่ตั้งใส่ชุดขาวอย่างเดียวขายเก๊กฮวยไปอยู่สนามหลวงชีวิตเขียนรูปอย่างเดียวแล้วบอกกูไม่ขายรูป พี่วันนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย อัตลักษณ์ของแกนี่แบบโคตรที่สุดที่สุดของวงการศิลปะนั่นก็คือ ใส่ชุดผ้าฝาดสีน้ำตาลใส่ป้าบอคอแตกแม่งใส่ชิบหายไปปวง เท่สง่างาม ทีนี้มาถึงผมเด็กหนุ่มเห็นพวกผู้ใหญ่พวกนี้แม่งมีอัตลักษณ์กูจะเอายังไงดีวะ กูก็คิดเอาอัตลักษณ์กูสีน้ำเงินแล้วกันวะ นะก็ใส่สีน้ำเงินชุดสีน้ำเงินจากหม้อห้อมมาก็เริ่มพัฒนาหม้อห้อมของตัวเองเริ่มเอาเครื่องเงินมาใส่ แม่งอลังการเดินไปที่ไหนหมาเห่าชิบหายไปไหนมีแต่คนแม่งบอกไอ้ฮานี่บ้า คือมันมีสไตล์มันมีสไตล์ ทุกคนเมื่อสำเร็จบรรลุธรรมแล้วล้วนมีสไตล์เนี่ยมันนั่งอยู่ที่นี่มีสไตล์หมด มันมีสไตล์ของมันทั้งหมด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สไตล์ที่มันไม่กล้าหาญคือมันลอกเลียน ก็คือความหวาดกลัว คนหวาดกลัว จึงไร้สไตล์งานศิลปะมีสไตล์แต่ตัวเองไม่มีสไตล์ ตัวเองเป็นคนหวาดกลัวกับทุกอย่างขี้อายหวาดกลัวกับทุกเรื่อง หวาดกลัวต่อสังคมหวาดกลัวต่อคนมองหวาดกลัวต่อคนวิพากษ์หวาดกลัวนู่นหวาดกลัวนี่ มันเลยขาดอัตลักษณ์ ของตัวเอง อัตลักษณ์ไปอยู่ในผลงานแต่อัตลักษณ์ไม่อยู่ที่ตัวตน อันนี้ก็คือสิ่งที่ ศิลปินที่มีอัตลักษณ์ที่ตัวตนจึงยิ่งใหญ่หมดทั้งโลกเลย จำไว้